ก็หมวยนิคะ ก็หมวยนิคะ สวัสดีค่ะจ๊ะจ๋า kittyjaja ค่ะ คลิปนี้นะคะ ต้อนรับกันแบบหมวยๆกันเลยทีเดียวนะคะนี่จ๊ะจ๋ามี how to ลุคใหม่มาฝาก เป็น how to แต่งหน้าให้เข้ากับชุดกี่เพ้านั่นเองนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจจะแต่งหน้าต้อนรับตรุษจีน แต่ว่าชุดกี่เพ้าที่มีนั้นมีสีน้ำเงิน คืออะไร ชุดสีแดงทิ้งไปแล้วจ้า ปีที่แล้วใส่ไปแล้วก็เลยคิดว่าปีนี้จะไม่ได้ใส่แล้วก็เลยไม่ได้เก็บเอาไว้นั่นเองนะคะ แต่ก็ยังอยากจะแต่งหน้าเป็นอาหมวยอยู่ดี ก็เลยทำลุคนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆนะคะ เผื่อว่าจะได้แต่งหน้าเข้ากับชุดกี่เพ้าของตัวเอง คือแต่งหน้าลุคนี้เนี่ยเข้าได้กับทุกชุดเลยค่ะ แบบว่า คิดมาแล้วว่าสำหรับคนที่อยากจะใส่ชุดสีทอง สีแดง สีชมพู สีอะไรก็ตามนะคะ เข้าหมด และมี how to แบบแต่งหน้าไม่พอ มีทรงผมด้วยค่ะ นี่สวยกันแบบว่าเสร็จสรรพกันเลยทีเดียวภายใน1คลิปนะคะ ยังไงก็ลองไปดู how to กันเลยนะคะ
ลุคนี้จ๊ะจ๋าจะเน้นงานผิวค่ะ ใช้ The Face Shop CC Ultra Moist Cushion เบอร์ V203 จะไม่ค่อยปกปิดมากเท่าไหร่นะคะ เน้นฉ่ำๆวาวๆ เนื่องจาก cushion ค่อนข้างเบาจริงๆ จึงต้องพึ่งพาคอนซีลเลอร์กลบแพนด้าและรอยสิวนิดหน่อยค่ะ เขียนคิ้วตามรูปคิ้วโดยเขียนให้มันคมยิ่งขึ้นค่ะ ใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่น เกลี่ยลงไปในช่องว่างที่เว้นเอาไว้นะคะ ใช้ cotton bud ที่เป็นหัวแหลมแตะคอนซีลเลอร์แล้วก็เก็บคิ้วให้เรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะคะ จะทำให้คิ้วดูคมดูสวยยิ่งขึ้นค่ะ ใช้แป้งฝุ่นเซตเพื่อไม่ให้ cushion ไหลเยิ้มค่ะ ทา eye primer ที่เปลือกตาทั้งสองข้าง ทาอายแชโดว์สีมุกทั่วบริเวณเปลือกตา ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลอ่อนบริเวณหางตานะคะ แบบเป็น V ขึ้นมานะคะ แล้วก็ blend ให้มันดูฟุ้งๆ คัดเบ้าเล็กน้อยด้วยค่ะ ใช้อายแชโดว์สีที่อ่อนสุดนะคะ ทาบริเวณหัวตาด้านล่างค่ะ กรีดอายไลเนอร์นะคะ แล้วก็วิงหางออกไปให้ยาวกว่าปกติที่แต่งค่ะ ดัดขนตาและปัดมัสคาร่า ทำไฝปลอมบริเวณใต้ตานะคะ จะทำให้ดูหมวยยิ่งขึ้น ปัดแก้มโดยเน้นที่ตรงโหนกแก้มที่สูงขึ้นมาค่ะ ถึงจะแต่งหน้าลุคอาหมวยนะคะ แต่ก็ขอเป็นหมวยอินเตอร์ด้วยการ contour หน้านะคะ ให้หน้าเรียวไม่หน้าบานเบอะค่ะ ไฮไลท์สันจมูกและบริเวณหน้าแก้ม แต่สำหรับคนที่มีรูขุมขนกว้างก็ควรข้ามไปนะคะ ทาลิปเนื้อ matte สีชมพูอมน้ำตาลนะคะ โดยเน้นที่เขียนขอบปากให้เป็นรูปชัดเจนนะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วไปทำผมกันดีกว่า แบ่งผมโดยแสกข้างหรือแสกกลางเอาที่เราชอบนะคะ ด้านหลังเราจะแสกกลางโดยใช้หวีแบ่งผมไว้ทั้งสองฝั่งให้เท่ากันค่ะ แบ่งผมเป็น3ช่อแล้วก็ถักเปีย3ลงมาเรื่อยๆค่ะ ดึงผมเปียออกมาให้ดูใหญ่ขึ้นค่ะ จากนั้นก็นำเปียของเราขึ้นไปม้วนนะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บดำติดให้แน่น ส่วนปลายผมเนี่ยก็แอบอยู่ใต้เปียนะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บดำซ่อนเอาไว้ค่ะ เก็บผมด้านหน้าโดยใช้ปลายผมซ่อนเอาไว้ใต้เปียอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บดำติดค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะชอบคลิปแต่งหน้าเป็นอาหมวยของจ๊ะจ๋าในลุคนี้นะคะ แต่งตามกันได้ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ฝากแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ ด้านล่างนี้สามารถติดตามผลงานของจ๊ะจ๋าได้ทุกช่องทางนะคะ แค่ search คำว่า kittyjaja ค่ะ เจอหมดเลยค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ไว้มีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะมาอัปเดตจะมาแต่งหน้าให้ดูกันอีกเรื่อยๆเลยนะคะยังไงก็ฝากด้วยค่ะ บ๊ายบาย